ก่อนแค่อยู่สนามหมดแล้ว
มาแล้วครับวันนี้ครับกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับอ่า เอฟซีทางบ้าน
เอาหนึ่งแล้ว
YouTube Channel กวางชนคนหลังคันเด้อวันนี้ เป็นการเป็นงานเนาะวันนี้เนาะมาจนกวางเป็นการเป็นงานวันนี้มาจามกวางครับเนี่ยครับ
แกว่าอย่างพวกมา
กวาง
หัว
พอต้องให้ละเหลียวต้องให้ละ
เอ่อวันนี้หัวมาหัวหน้าเรือกับลูกเรือเปิดมา จามกวางเป็นการเป็นงานดีขนาดนั้นนะ
เออนี่เช็ดเช็ดเช็ดของป้อมใส่ได้ป้อมป้อมตัวนี้จนได้เหรอ อ๋อนี่
ถ้ามันสูสีสูยูยิ่งยอกหมดอะ
วันนี้จนได้กูไม่จน
เนี่ยกันของไผ่
นะครับวันนี้เรามาจามกวางด้วยกันนะครับก็
ป้อมนั่นกูนะ
นะครับสามสามสามคนครับวันนี้มาบ้านน้องเชษเรามาจามกวางด้วยกันเนาะ วันนี้
นี่ลูกน้อย
นี่ครับ
จนได้นะ
เป็นการเป็นงานดีขนาดวันนี้
เนาะ
ถ้าเช็คเช็คบ้านนี่นะ
ควาแฮมว่ะ
ก็เช็คบ้านนี่ไง
อืม
ก็บ้านนี่ก็ไม่ก็เช็คทั้งกูกัน
ควาแฮม
แต่บ้านนี่ใหญ่นะ
ต่อครับต่อลูเนาะ
ก็ใหญ่น้อยแต่บ้านนี่มีหน้า
เหมือนน้อยอะเอ้า
กินปิ้งเนาะ กินปิ้ง
ก่อนหน้ามันดีต้องแบกตัวหลังมันลึก
นะครับมีที่กับอันที่มันได้แกะแฮมจะหลายน้องเชษบอมต้องแกะ
ถ้าว่าหน้าลึกเท่ากันนะ
ถ้านั้นลึกเต่ากัดไปจนได้ยัง
แต่ว่าต่อโอ้ต่อโลพุ่นแฮมก็มี
หัวหน้าบ้านนี่เหรอลึกขนาดไหนอ้อ
วันนี้มาจามกวางของแต่ครับ
ถ้าหน้าลึกบ้านนี้ก็ลึกถ้า
นะครับ
บ้านใหญ่
ถ้าคืออีพออ่า
อันนี้ขนาดจามนะครับยังเถียงกันนะครับ
ลึกมาเต่าบ้านนี่อ๋อ
อ่า อืมก็แม่นอยู่
อ่าถูกก็
มานี่มันตัวเด่นนะ
เออหน้านี่ หืม มันไปเขียนติดมาตัวนี่
นี่นะ อ๋อนี่นี่สองเก้าสองเก้า
เวลา เวลาตัวได้ผ่านจะได้เอาแม่ตัวนั้นมาจูน
เขียนได้เขียนได้เขียนแล้วเขียนได้
จะเขียนเหรอเออ นึกว่าปิ๊กไปบ้านจำกว้างสายไหนมาได้มันได้จูนนะเฮ้ย
มาแล้วครับ คู่แรกครับคู่แรกของ
เราเสร็จ
ของเย็นนี่นะครับ
ของเสียป้อมมันนักกันอยู่เหมือนกองเฮาแล้วกองเฮาเนาะกองเฮาเนี่ยผมต้องได้เขียนแล้วว่ากองเฮาขึ้นมามันนัก
กับ อ่า
มีจะขึ้นมีจะขึ้นทั้งสองตัวอ๋อ
ไม่ทั้งนั้นครับไม่ไม่มาจามกันครับ
พี่สองนะ พี่สองจะขึ้นทั้งสองตัว เอาป้อม จะขึ้นคนละตัวกำเชดอะ
เอาไง
พี่สองอะ
เล่มเอาน่ะ
อยู่ในก๊อกน่ะ ก็วางหลังตู้น่ะเนาะเลี้ยงแรบมันน่ะ
อืม
เข้าไปครับพ่อ
อ่าแต่ใกล้ขึ้นแล้วนะ
ได้ครับพ่อว่างอ่ะเดี๋ยววันจันทร์นะครับ
อันนี้จะปรุงก่อนเนาะไม่ตังไม่เอา อ่าอย่ามันโยนเข้าจริงนะนะ
ก่อนหน้านี้มันเนี่ยมาอ้าเขาป่ะ
โยนเข้าจริงนะ
โอ้โห
ตุ๊บ
โอ้
โดนนะกวางเขายาวโดนก่อน
ตุ๊บโลน โลน
ไปโหล่นอย่างปะตสายนี่อ๋อขาเรายาวๆป่ะ
อ๋อ เอาละครับกวางเขาสั้นจนกันครับวันนี้ครับ
ใส่จักตีน ป้องนอกอ่ะโอ้แหงอยู่นะแหงอยู่นะ
นั่น
มานี่ลวกขวาสอดดีกว่า
พอระยะยาวอ่ะมัน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ขา
ไม่อยู่
มันไม่อยู่มัน
สองขาสอง
มันไม่มันได้มันได้ที่ก้นก่อน
มันเคยเดี๋ยว
ที่ก้นก่อน
ไม่ก่อนจะย่ามไม่ย่าม
เออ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 มันนี่หน้าดีมันนี่
เอ อ ประกำเตี่ยนะกวางบนนี่นะ
จะไปหมุนก้อนใส่กันแน่มากลางๆเออเนี่ย
อ้า โดนแล้วโดนแล้วเสียกวางจากเก่าครับ
จามกวางจามกวางนี่มาบิดก้อนใส่กันอยู่เนี่ยนะป้อมเนาะ
นี่ กวางผมถึงกลัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เออกวางตัวเก่า
เออ
ฮักตัวใดก็เออตัวนั้นมันพอดีมันลำเอียงมาตัวเฮ่เห็นหน่อย
มันตัวน้อยมันตัวน้อย มันตัวน้อย
ไปไป
เจ้ามาเจ้ามาดีๆ
แดงกันไป
แย่งไปเลย เฮ้ยวันนี้มาแล้วเนาะ
แดงกับแดงกับนี่เออเออบักกำเตี่ยครับเพราะว่าสายมัน
มาโยกเลยโยก สั้น
เนี่ย
ไอเดียวไปตัววันนั้นที่ผมมาจ้ามอ่ะ
สุดหัวก่อน
อ่า
สุดหัวก่อน
สายนี่นะ
ขามแหม มาหานะคามลวก
โอ้ ย
มาหานะคามลวกบ่ะ
โอ้
เอ้ย เอ้ย
ตกก่อนแน่โอ้
มาไป มาไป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 
สบายมากมามาเป็นไปแหละ
พอสีท่าเนี่ยผมไป
โอ้สายนี่สายนี่ซ้ำ มันเลี่ยงกวางดีแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมา อากาศนี่มันสิไปเสร็จ
นี่มันต้องเลี่ยงกันสักสามวันถึงจะโอเคเนาะ
บ้านนี่มันบักกว้างเนาะ ถ้ามันตวง
ว่า
นานต่ำ
นี่งามขนาดนะ
บ้านนี้มันรกกว่านี่
นานต่ำ
อืม
นาน
มันไม่อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวพอ
ไม่ยอมจ้างเดี๋ยว
เออ
อืมบ้านนั้นหนุนกว่านั่นเพราะว่า
บ้านนี้ขวางบ้านนี้ขวางก้นมาเฮ้ย
บ้านนั้นความก้นกว่าก้นฉลาดกว่าพวกนั้นเอาขาสองมาไหนมันไปอ่ะ
ก้นกว่า อืม แล้วขาสองเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวสองนี่ก็บอยู่อ่ะ
มาอยู่จะได้
อ่าอยู่
อืม
เอ้ย
ไปโดนข้างนะ
หัวมันใหญ่เนาะหัวมัน
ดึงออกมา
อีหรือบ่อีบ่เอออย่าได้
ใหญ่เนาะเอ้ย
โอ้ดู
แต่ กับมือก้อนเนี่ยกะมันน้อยๆอ่ะ
เมื่อก่อน
ช่วยอ่ะอันนั้นในสนามก็อีอ่ะ
เออดีมันเข้าหัว
ดังนี้ปุ๊บก็ขึ้นมาอีกอ่ะ
ดีมันล็อกเข้าขาถ้าล็อกเข้าขาเหนื่อย
เออ เนี่ยบนห้องอยู่ที่
นี่นี่ หืม
เนี่ยบนห้องอยู่ที่มือก้อนเหมือนกันนะมิดใส่น้อยเดียวผมได้บ๊อบก็ไปบ๊
นี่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 
ไปไป
อบอ่ะเนาะ
ไปนี่นี่
สายนี่ก็อารามกันนะว่าเดียวหันเตียไปละ
เดี๋ยวขอลึกๆกำก่อน
นี่นี่เอาคืนกันนี่พอกะ
เออเออ
โอ้นี่หัวแข็งกว่า
อืม เนี่ย
เสียวบิดใส่อยู่
นี่ถึงห้าเนี่ยเนี่ย
เออบ่ได้
ครบแล้วห้ากรัมแล้วเนี่ย ค้างก็ได้มา
มาหันขวางก้นป่ะ
ค้างก็ได้มาค้างก็ได้มา
บ้าบ้านนั้นขวางก้นดีเออ
ลวกเลยแต่
ค้างก็ได้มา
ลวก ลวกเบ้ยขวางก้นดีเงาลอยมาลอยมาเบาไว้เบาไว้ เบาไว้เออ
ล้มขา
จุคอก่อนบนคอกัน เออหลวมหลวมนิบหลวม
เฮ้อเฮ้อ
เออเออเออ
เฮ้อเฮ้อ
ลอยละ
อาการออก
ครบเลยป่ะนี่ครบเลยป่ะ
อาการออกแล้วครับ
บากัดเบ้ยดอกกี้บ่า เฮ้ยปอมบ่าเกี่ยวเดียวเอ
อาการออกครับเออเรียบร้อยครับ
อเสียดบ่า บ่าโอ๊ตเบ้ย
แล้ว
เอาแหมไอ้เปาเนี่ยบ่โอ๊ตเบ้ย แต่บ่ช้อเนี่ย
บะโอ๊ตครับ
มันนี่นิดนี่
เหนียวบ่ลึก
ตอนนี้ตัดขวางเนาะ
อืมตัดตัดขวางเลย
<laughs>
สายนี่ เดี๋ยววันนี้ผมสองสามตัวนี้เอา
อ่าอ่า
สายนี่
มันมันขึ้นเดี๋ยว
เออบ่ขึ้นเดี๋ยวถ้าถ้าขึ้นนะว่าพอเนอะถ้าสองสามตัววันนี้โละแม่ขวางเลย
อืม
เราเช่น
แม่น
อืม
ว่านั่นล็อกแล้วเนาะ
นิ่มเลยนิ่มเลยนิ่มเลย
เอามา
มา
เอาเอาเลย
ครับดูได้ว่ามันเหลือ
นี่เอาหมุนก้อนเดียวกันไอ้ไก่
อีกอ่ะอีกอ่ะ
ซับกินได้แล้ว
ตบเดี๋ยว
อีกอ่ะ
ลูกจะหมุนแล้วฮะจะหมุนให้
อืม
เดี๋ยวโดนหนีบแหน่อยู่ตุ่มได้
มาอีกเอา
เอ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 เราได้ดีแต่นะ
เออ เออ
วางกลางไงกว้างจะหนีแล้ววิทย์ใส่อยู่
คำเดียวนะมา
อืมผมค้ามันละพอสีถ่ายนะ
เกี่ยวเดียวครับแฮมเกี่ยวเดียวครับ
คำเดียวเล่าคำเดียวเล่าแก้ว
เดียมแล้วครับเดียมแล้วครับ
โอ
โอ้
นี่มาค้านะ
้
ความใส่ลูก
ห้ามจี้นะฟ้าวนะเออบ่ยัวบ่ดอกนี่นะ
เอาอยู่เฮ้ย ป้อมเอาเข้าอย่างแอบไปเกี่ย
ไม่อะกะ ไม่ได้ข้ามตรงๆสู้บ้านนั่นได้นะ
อืม
อืม
แน่นวันนั้นหน้าเลิกกว่า
ข้ามตรงๆหน้าลึกกว่าไงข้ามตรงๆสู้บ้านนั่นมาได้
แต่บ้านนี่บัลลวก
อืมเออไปบอกร้องเลยโทษแล้วนะ
เอาเลย
อืมรถกินต่อไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาละเบยพริกในหนาขนาดเสาหนึ่งยังแตกมาแล้วก่อน
ทุกทุกอ่า ทุกทุกคนต่างบ้านเชียร์ตัวใดครับ
นะป้อมเนาะ
อืม
ขนาดเสาหนึ่งแตกแล้วเนาะ
อืม
นะเสาหนึ่งแตกนะ
พริกนรก
เสาหนึ่งแตกนะ
เออบัญโยนใจละ
อืม
ผมหน้าลึกมานั่นเอาแล้วถ้าคำตรงๆสู้บ้านนี่มันจะได้
บัญโยน ดำบัญโยน
ขายก็กวาง
ฮะ
ขายครับผม
ขายครับ
ตัวละกี่บาทนะ
หืม
ตัวละกี่บาท
มี
หนูมีตังกี่บาท
มีตังกี่บาทอ้อ
เอ้ยผมมาถามพ่อบุดา
อ๋อ
บอมีตังกี่บาทผูกปะเลอะ
แม่น
ถูกนะ
สองร้อยสองร้อยสามร้อย
เออผูกนี่ปะเลอะ
มีหมด
สั่งไว้เลย
ขายละออนลักซิเตอร์
เออ
ห้าชิ้นอยู่เลย
เออสักห้าสิบเออ
เออ
อีกก็มีมี
อันกะ
อืม
เออ
โอ้โหก่อนนะเลอะ
ของพวกกันนะ
วันนี้จริงจ้ะ
อันนี้ผมได้มาเดี๋ยว
สักสาวสามสิบก็ได้มีหมดละ
เออไปแล้วยุ่มได้แล้ว
จี้ก้นจี้ก้นจี้ก้น
เนี่ยมัน มาเดียวราคาเหลือหลักร้อยละ
เฮ้ยสู้เฮ้ย
เฮ้อเฮ้อ
โอ้
เฮ้อ
โอ้
เออ
สู้ขามา
มันนี่ถ้ามันดีเก็บไว้ก่อนนะมันน่าจะ
นึกว่ามันจะหนีเว้ย
อ่อนอยู่
มันเหมือนกับมีแห้งเดียวเนาะ
อืม
เดี๋ยวกี่วันละ
สามสี่วัน
สี่วันนี้ไปอดอดมันส้มน้อยเกีย
มันเรียกกวางมาเจ้
มันส้มน้อย
เอาช่วยก่อนช่วยก่อน
ก็นึกว่าหล่นเนี่ยจี้ออกไง
ก็
ถ้าหล่นก็หล่นให้มันหล่นไปเลยกันถอยไปมันกะตัวก็มันจะหล่นเนาะบ้านเนี่ยมีแววจะหล่นฮะ
เออ ลมไปลมบอก
เอาแล้วป้อม
อืมสายแววก่อน
สายแววก่อนเนาะส้มมาแล้วหลอกแล้วเนาะ
เออมันสะดุ้ง
สีสะดุ้งสีส้มเลยอะจี้ขี้ข้างกี้สแลบไปเป็นม้าหนึ่งพี่ก่อน
มันนี่ดีๆนะ
มา
เตี่ยมันมีนะกองไม้มันเคยโดนเจ็บกำ
อ่าหน้านักกันนะ
อืมมันเจ็บมันเจ็บมานักกันนะ
เตี่ยเนาะ
ปล่อยเลย
จี้เข้าข้ามมาจี้เข้าข้างอีกแบบ
ข้ามมาก็แล้วว่ะข้ามก็ตรงอยู่เงาะ
ข้ามมา ข้ามสาม
มันเมา เมาครับ
อืมมาเอาข้ามคนเดียว
แล้วข้างกำไป
อืม
อ๋อเนี่ยนี่ลวกแล้วเหรอ
มันบอกเออนั่น
เกมมวยดีลวกแล้ว
ถ้าเขาก็เอาอะก็พ่อ
เพราะครับผมแน่ลวกแล้วเหรอเนาะเนาะขวางก้นแล้วนะเฮ้ยจ้างแล้วลูกเจ็ด
ฮะ จ้างละ จ้างละ
เดี๋ยวงวบเดียวนะ
จ้างละ
ไข่งวบ
เพ่กะแดงงวบก็แล้วเนี่ยพอกะพอกะ พอกะ
ไปให้มันงวบมาหล่นแต่นะถ้างวบงวบไม่หาเนาะป้อมเนาะ
ทั้งว่าบอลลูนนี่แสดงว่าสะดุ้งเนาะ
อืม
สะดุ้งแม่น
สะดุ้ง
แม่น
ตะกี้มันแนบขามเลยเนาะ
เอาแล้วเนี่ยเนี่ย
เอาละ
เนี่ยโดนแน่นอน
เออเออโวยแล้วเฮ้ยโวยแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลี้ยวเลย
โดนโดน โดนโดนกัน
ไปลงอย่างซื่อๆอ่ะ
อืม
ก็กว้างมันจะหนีบกับบิดอีกอ่ะ
เออเอาเลยอีกอะ อีกก็ได้นี่
<laughs> บ่าได้แต่เออหัวปีกเอาละเบ้ยดอกนี่ติดว่ะ
โอ้
อยู่แล้วปืนมันคมนะ
ขมกันนี่มันติดอ่ะ
พริกนรกกะ
โอ้ไป
โอ้
โอ้ย
เล่นกอง
กวาง
ลุงเพจ้ะ
เล่นเมือง
ได้นี่กวางได้นี่มาเอากล้องตัวไปครับ
กวางได้นิ่ม เออกวางตัวไหม
โอ้ได้ได้ปีแล้วรู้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 แล้ว
รู้ล่ะ
รู้แล้ว
เดี๋ยวเขาลึกๆหน่อยไงรู้เถอะ
อ๋อนี่พี่นรกวะนี่
เดี๋ยวกันเต็กก่อนได้ก่อนเดี๋ยวเออ
พริกนรกกะพริกนรกกะ
เออกลาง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 
ทิ้งกันลงอ่ะ
จ้างแล้วก็จ้างแล้วก็
บ้า บ้าอุดกันบ้าฝั่งคน
อู้
โอ้
เออแล้ว
ตกแล้วโดนขาหน้าแล้ว
เออเออขาหน้าแล้วขาหน้าแล้วนี่
โดนขานะ
โอ้โดนเหมือนกันแล้ว
กันเนี่ย
<laughs> จากคนแต่โดนหน้านี่
ไม่กระโดดแล้ว
เออพูดกระโดน
เพ่ถึงก่อน
อืมเพ่ถึงก่อน
อันนี้ถึงก่อน
เออเออ
ถึงก่อนกะ
ก่อน
ต้องเสียป้อมนะยกก่อนเนาะมือเนี่ย
หืม วาย
มือไทยคำไง
บิดไปบิดไป
ถ้าขอลง YouTube อ่ะ
ครับลง
แม่นแล้ว
YouTube อ่ะมุจ้าก่อนนี่ YouTube เนี่ยโอ้
ไอ้ยา
ยน้อ
เออ
ง
ว่ามันดีด้อ
เออเอาเลยเอาเลยเออ
ดีเนาะ
ว่ามันดีด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาใส่แก้วใกล้สุดก่อนละ
โอ้
เออโยนให้บ่ไปให้รถแข่งก็โยนละ
มันอดอยู่ไง
อ๋อมีเหล้าอ่ะ
มันอดอยู่มายุ่นอยู่เออหมดแล้ว
อืม
เฮ้ยแม่งกันล้ำ เหล้ากับขม
ยังมันมีแหงเนาะมันใหม่เนาะ
เออมันคามนักยังกันมันอยู่
อืมผมว่า
เดี๋ยวต้องเรียกให้ผมน้อยก่อน
ผมว่ามันน่าจะใหม่นะมันจะเลี่ยงสักเออ
มันไม่อ่ะ
มันเหมือนกับมันมีแหง
แต่กวางส้มมันทำมีอันยางต้องต้องพอมันดีๆเนาะ ฮัลโหลครับ
ครับนี่หัว ครับนี่หัว
อ่าได้ได้ครับผมโอเค
อัน
ครับครับ
มือทำบ้านอ่ะ ฮะ
อ่าได้ได้ได้โอเค
ได้ก่ะปิดเบิร์ดไปก่ะ
ครับครับครับ
ปิดวาวเอาเปิดนั้นสายตัวแจ้วาวเอา
ขาหลังที่นะนี่
เออเออเออขาตายกะจ้า
แต่เจ้าผมก็หันกำไหน
เออเสียดายเหลือก้อยเหรอ
เออ
เออ
มันขับก็ได้
ครับได้
อยู่ไว้กี่ครั้งนะสี่
นี่หลุดแล้วอยู่ได้แล้ว
อืม อืม
หลุดแล้ว
อืม
ยกเลยยกเลยยกเลย
อืมกลางกลางเลย
กลางเลยอะ
อืมเดี๋ยว
มันจ้างออกไปได้เดี๋ยวสู้ยังเก่าหน่อยเดี๋ยวกี้
วิธีนะเออเออเอา
อ้าวอ้าวนั่นอีจี้ก้นก่อน
เออ
หืม
อีจี้ก้นเนาะ
ไปจี้อย่างมันไม่เป็นนิสัยกวาง ไม่เสียนิสัยกวางจะย่าม
จะยามเนาะจะยามเนาะ สนใจป่ะ ดอกเออป้องนอกเบ้ย
เขาไปเอาไม้ลิงกองมาซื้อมาจากไหน
อืมโดนโดน
ฮะ
นี่ป้องนอกบ่โดนได้
ถ้าเขาซื้อ
ชื่อมากะ
เต็มขาโดนเนาะเออ
ไม้ลิงกองมาจากไหนครับ
ชื่อมากะเล่มละปันกันนี่เป็นงาจ้างนี่
บ่โดนนี่หลอดรุดรุดแล้วเบ้ย รุดแล้วฮะ
นี่มันจีไม่แล้วเนี่ยงาจ้างนะ
งานจ้างแอฟริกานะ
อืม แม่มอดอ่ะ
เบ้ยหานั้นสอดสอดดีเอ้ย
โหได้เหรอ
สอดดีเอ
ตบขาสอง
อไปยานไปยานถอดดีๆถอดดีเออถอดดีๆอันกะ
นั่น ไปสอนหายเทปอ่ะ
ถอดดีถอดดีๆถอดดีๆถอดดีๆบ่หายถอดดีๆถอดดีๆถอดดีๆ
หายแน่ หายแน่
เลยยกเลยเออ
ถอดดีๆ เออเออบ่ได้บ่ได้ถอดดีๆ เบาป้อมบ่
ว้าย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 
ว่าอยู่ว่าอยู่
เอามาปล่อยมันปล่อยมัน
ว่าอยู่ว่าอยู่ฮัลโหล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 
ปล่อยมัน ปล่อยมัน
เออลึกขนาดไหนนี่มาไหนหัวปีกอะไปไหนหัวปีกอะ
มัน งอนงอนใหญ่
งอนง่าย
มันมีแก้มโตมันมีแก้มโตเออนี่เหรอ
แก้ม
โอ
เอาเอือได้เจ็บแน่เอ้
โดนละเอ้ ยเสียดขี้คาง
้ย
ยเสียดเลย
มันนานป่ะ เอาตั้งไปกัน
ชุดก่อนชุดก่อนชุดก่อน
เออพันนี้ตะกี้ไหนสะดุ้งกับป้อมป่ะ
ถ้ามันดี ถ้ามันดีเอาเก็บโอ้แค่ขาจะ
อืม
โอ้นะ
พ้น
ฮะ
อย่างก็จมอย่างก็ได้ยินทีอ่ะ
ใส่กระเป๋าบิ๊กบ้านเลย
เมาเมาไปร่อนฮาวเลยเนาะแล้วดอก
ต่อครับต่อครับกูนี่ยังหนีกันครับ
เอาละ แน่นละป้อมป่ะมา
งั้นละ
มือไปเดี๋ยวเอามือกลางเดี๋ยวเดี๋ยวเท่ากัน
ได้รุ่มมาชื่นใจก่อนไอ้ยา
ยอ
เนี่ย
เยอะเหรอ
ไป
อ๋อ
ว่า
มันดอก
ก็
กล้า
ลาย
ไฟมาไฟ
น้อยนี่ เออเนาะ
อันเทคนิคลายเนี่ยเราตัวแดงอ่ะ
เอออะไรเนี่ยโดนเนี่ยเออบ่ขึ้นบ่เฮ้ยมัน
เออบัคเคิร์นะอะไรเนี่ย
ลายเฮาเหมาะเอาเครื่องเนาะ
มันใหญ่บ่ะ มันใหญ่อยู่เฮ้ย มันติดแก้มโตได้มันมีแต่แก้มนะมันตัวใหญ่แล้วมีแก้มนี่เรียบร้อยแต่เนี่ย
เต็กกลมแป้เนาะ
อืม
ขาม
คำนี้กระทอนเนาะ
ครับก็ได้ ขามซีแล้วบ่ะ
เอ้ยเอ้ย
นี่ฮะนอขาสอง
มาโดนมาโดน
เย้
อุ้ย
เมาออก
เออไปแล้วเฮ้ย
ไปไปเออ
โอ้
เออปั๊บ ดีแหละเออเนาะ
เออได้นี่
ป่ายจ้าป่ายจ้า
บ่าเฮ้ย
เออก็
เฮ้อ
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้อ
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 เฮ้อเฮ้ยมันอย่างจัน
เฮ้อ เฮ้อ ปลายมันจ้า
เอาชุดก่อนชุดก่อน
สุดไหนมันสุดเนี่ย
ชุดได้ชุดได้ชุดได้ชุดก่อนชุดก่อนชุดก่อน
อันนี้จามนะครับเทียงกันแตะเทียงกันว่าจาม
แต่ดูเป็นรุ่มดีกันเด้อ
นี่ไอ้ป้อมมา
เบาละ
แต่มันมีลูกส้มข้างน้อยก็เลยมันมั่นใจมันอาจจะสะดุ้งอะไรต้องพอ
จะดุ้งจะดุ้ง
ทำไม เนาะ สะดุ้งโดนหนีบหนีบก็มันโดนหนีบขาแล้วนะมั้งใครที่มันโดนขาสองสักกำมันรู้เรื่องอ่ะ
แต่มัน
อืม
มันจุดสำคัญ
ก็ไปอ่ะ
เนาะเพราะว่าใครโดนหักใครหันมันโดนขา
ถ้า
เรื่องถ้า
สองกับหัวปีกอ่ะ
ถ้าขนาดนี้มันน่าเป็นยังนะ
อยู่ขาถ้าขา
ปุ๊บ
ถ้าขาสองอยู่อยู่ได้นะ
มันส้มละกำไงถ้าขาสองกับหัวปีกอยู่ได้เนี่ยก็จนได้แต่ถ้าขาสองหัวปีกอยู่ได้ก็ได้อ่ะ
อืม อืม
เอาเลยเอา
เอาละ จางจนจางแล้วเหรอฮะเนาะอืมอืม
จากแล้ว
เอาเอาเอา
ฮะเนาะ
เก่งๆนะบาดแดงด้วยมาตันแล้วนะ
ปลายบะไว้
ก็มันจนใหญ่เฮ้ย
ถ้าปลายไว้นี่
นอกท้องตัวเต่ากันกะ
อืม
นอกเส้นก็
อ่ามาต้องมือก่อน ถ้าตัว
กลางเนี่ย
กลางๆเนี่ยลองลองพอก้อนทำของกวาง
กว้างอยู่น้อยหน่อยกว้างอยู่แบบแช่ไม้เนาะอี้เนาะเสร็จเนาะได้กีบแต่บนมันยักษ์ไง
อืม
หน้ามันกีบไปน้อยบ่ะ
แต่มันมาเจ็บนะ
เออน่ะเนาะนี่นี่แป้เนี่ยเนี่ยบัตตันน่ะเจ็บกะ
เฮอีนี่นี่เจ็บนะ
ถ้าคนแดง
อืมดูมาแหงจะได้แหงจะได้
มาแห้งกับปิด
มีแต่แห้งอะปิดมาหันละ
เดี๋ยวมันไม่อยู่มันไม่อยู่ผมสักสามวันพอแล้ว
มันเกยเนาะ
อืม
นั่นฮะเนาะ
นีบสวะบ่ะ เออบ้านนั่นก็บ่มี
เออลุ่มตันเลย
บาบานี่เริ่มมาตัดแล้ว
นี่นะเริ่มมาตันแล้วนะ อืมขนาดใหญ่นะที่จริงใหญ่มันต้องมีแหงนักแต่กว้างน้อยมันต้องไหลซ่อมมานี่ไง
แม่น
หลังๆมาแหงโต๊ะบ่ะ
ฮะ
เอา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 
อ๋อ ฮะ ฮะกันนี่ฮะ
ดอกนี่ดอกนี่ดอกนี่หู
ยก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 
อืม
เรื่องอะขากลางซ้ำ
เรื่องอะไร
ขากลางขาหน้าขาหน้าเขา
เป็นไงวะคณะคณะ
ขาหน้าอืม
พูดแน่
แหมอันนี้หลวม แหมนี่หลวม
แสดงว่าพิเศษถึงกูมันก็
โอ้ถ้าพิเศษมันโต๊ะเดี๋ยวเราไปเห็นแซฟแล้วนี่มันยังไม่ใจพิเศษอ่ะ
เออ
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพิเศษมา
มันเก่งมาได้เออพิเศษอยู่ไหนมามาลอง
นี่แหละ
พิเศษอยู่ไหนถ้าพิเศษมันโต๊ะเดียวนะมันต้องหันกำเดียวนะแมงพิเศษอ่ะ
ลองกำเตี่ย
แต่นี่คือมันจนเก่งมาได้สนามนอกได้เนาะ
ถ้าบอลลูนเอาออกเลยตัวเนี้ยลองมาฟิตถึงสามวันเรามาแบ่งกัน
คิดสามวันอ่านไปนะ
ปล่อยปล่อยจะมันจะมันปล่อยคำเลย
ไปคำแล้วอ๋อเดี๋ยวออกอ๋อ
จนแปดคำหูเรื่องเลยอันนี้ห้าคำอ่ะ
อ๋อแต่บ้านนี่ตองนคร
มันลึกไง มันลึก เศษมันลึก
นะเริ่มจางแล้วเหรอ
มันลึก
เนาะเริ่มจางแล้วเหรอ
เนาะเริ่มของก้นแล้วเนาะเออ
ฮัลโหล
นั่นเหรอ
เอาละ
เนี่ยห้าสี่กับสามสองนะพอตัวเห็นแล้วเนาะ
อืม
อืม
กี่ต่อกันว่าไว้นี่กี่นะ
เออมันน่าลึกมันต้องจนเนี่ยเพราะว่ามันแบกเนี่ย
เอาละ จ้างไงล่ะ บ้านน้ำจ้างไงล่ะ
เนาะ วันนั้นบัดจันละ
ตะกี้ขวางก้นขาสองใจเดียว
น้องละ อืม
เดี๋ยวนี้บ้านนั่นมาตามบ้านละ
พลังงานหมดแล้วมั้ง
ขึ้นขึ้นลงลงจับขึ้นเลยอะเสียเวลา
อยู่ได้กับยายอยู่ได้เนี่ย
แม่น อยู่ได้พ่อใหญ่
เออถึงปะเนี่ยอยู่ได้พ่อยายอยู่ได้นะ บ้านนี้สามวันมาเช่นกรรม
ตะกี้ตะกี้ถ้าเป็นเออาการสะดุ้ง
ไอ้ ไอ้
อืม
แต่บัดเจ้าไอ้เขาไปไหนครับ
แต่ไงครับ ตัวได้เอ่ย
หืมไว้ในบ้าน
แบบมดดีเลย
ไว้ในบ้าน
มด
ล็อกห้องเรียบร้อย
ถ้าห้องหนึ่งรอบ
อยู่ในห้องแอร์พวกนั้นเขาเรียกในห้องแอร์
เออโหโหโหบอกผมเคยมาตั้งเนี่ยผมมาซื้อของกินเต้าเฮมเนาะเขาหาย
อืมมาของคนแล้ว
น่าเอา ตัวห้อยติ๋มเลย
อืม
ลงโป้มาแล้วครับมันนั่นเลย <laughs> เป็นกวางตั้งมาแล้วที่ห้อยเต็มนี่นะ
เนี่ย เราได้แซมหลายแล้ว
เออ ใส่ไปจ้ากันไว้เหียเป็นนั่น
มันใหม่หนังชีวิตมั้ง
ชีวิตมันเหมาะ
ทำสามวันมันติ่งครับมั้ง
ก็น้อย
ป้าขึ้นหน่อยสามวันไม่ออกครับ
สาม
อืม
แต่บาฮั่น
สามวันก็
เช็คดีๆ
เก่งอ่ะเนอะบาดามอ่ะ
ว่ากัน
เออบ้านนี้มันแบกไง
อืม
บาดามเก่งอยู่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเช็คสูสี
แต่บานี่ บานี่ลองเช็คสูสี
เออบ้านนี้ลองเช็คสูสี แต่บ้านนี้มันตาบ้านนี้มันแบกละแต่ว่าจนได้อยู่
มีแววอยู่ อืมแต่บานี่มีอย่าง
อืม
ติดอัพ
มาเสียดเอาบ้านนั้นมาจนเนาะ
บาไหนหมอ
เอาบ้านไอ้เกี้ยมันเกี้ยมันเกี้ย
ไอ้ลองเอา
แม็ก
เรียบร้อยครับยก
เจอ